สวัสดีค่ะพี่น้องนี่เด้อแกงเห็ดบักอึแกงอ่อมป่นเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงกับแกงเห็ดกับป่นเขียด อันนี้ป่นเขียดที่ตั้งแต่ไปไงเขิบเด้อค่ะเด้อแล้วก็แวะแล้วก็ฟีดไว้ผักของเฮาเต็มอาญะเลยมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะพี่น้องด้วย
ลุย ลุยลุย
ลุย
โอ้ตาทองได้ใส่เสื้อกามใหม่ตัวนี้
งามเนาะมีแต่คนมีแต่
คนงาม
มีแต่คนใส่แขนเดียว
เออแขนเดียว
นี่ก็แขนเดียวคือกัน
ข่อยยังเมือกอยู่ฮ้อนฮ้อนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแห้งอีหลีฮ้อน
สวัสดีจ้า
ครับ
พี่น้อง
มาเด้อจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมา
มาเด้อจ้ามากินข้าว
เขาเด้อพี่น้อง
กินข้าวบัดนี้
เด้อกินข้าวก็แกงเฮ็ดหามานี่เลย
ฮ้อนฮ้อน
คนเขียด
นี่
เอาผัก เอาผักนี่บังเลย
แกงเห็ด
อืม
นี่
ปนปลาทู
ตาโดยกับปนปลาทูเข็มตาทองกับปนปลาทูหนึ่ง
เข้ม
อืม
ตาเจอกับปนเขียด
ไอ้น้อพักกูบันดีไว้งาม
หายฟักอันไหน เฮ้
แล้วเดี๋ยวอยู่ทาง
เฮ้
อืม
อันไหนล่ะ
สะเดา
นะโอ้ กินน้ำแหน่ค่ะสนะหยอดผักกระเดารดอันนี้ก่อนกินผัก
มาจะเดาสิ อืม
เป็นผักกระเดาก่อนนี่ก่อนใส่ก่อน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
เข้มบ่
พอดี
แกงเกินตาดอย
เออ
หัวขนาดว่าเจ็บแขว
อืมอืมมันก็ดีมาแน่กันแล้ว
นะ
อย่าไปส่งสวง
แท่นที่เท่าแล้วสิแถวที่ลน
บ่อยากอยากมันเจ็บดูหรอก
แกงบ่อื้อกันอู้เนี่ย
อืมแก้มืออื้อกับแก้มืออื้อ
ไปล่ะ
แกงเห็ดบ่เห็ดบ่อื้อก็แซ่บตัวล่ะ
อืมแบบว่าไปสันแม่สวยไปสันเขาจะขายตังโลละร้อยห้าสิบคุณ
แม่ช่วยว่าเห็นดอกไงบ่หาเอา
อืม
บ่แม่น
ว่าจังหน่อยว่ามันตัวพุ่นน่ะ
บ่ได้ไปดอก
บ่ได้ไปดอกพุ่นน่ะ
คันไปก็ต้องเห็น
ฮะ ฮะฮะ
คันไปก็ต้องเห็น
ฮะ
บ่แม่นไปเล่นโคกซื่อๆคนเต็ม
เนาะ อุ้ยหอนคนอุ้ยหอนคุณเพิ่งอาบน้ำแบบก็เลยชูให้เพิ่นพะลุ่มแล้วยังอยู่ดีมีแห้งอยู่ด้วยค่ะคือเล่าอันนี้ผ้ากางเกงคุลุนคุลุนลงก็ได้รองข่าวพอดี
บ่คันได้อยู่อะเทิงๆบ่เป็นหยังดอกมันโคมมันก่อนเด้
อืมกูวิกูวิเสียเสียมถิ่มอยู่พุ่นล่ะ
ดึง วิ่งเสียวจิ
วิเสียมถิ่มจะได้บัดพ่อเบิ่งในคลิปแล้วอุ้ย
เอ้ยบ่
ดีนะเว้ย
เป็นหยังดอกลมทับลูกอ่ะ
เออป้าพายุน
ลูกเล่าห้องไว้อยู่
ทับ เออป้าโลมา
อืม
เห็นเห็นหมองสูงๆต่ำๆก็เลย
อืม
จะได้เด้อ
เพิ่นว่ามาแม่เพิ่นว่า
บอ เออ
สิซอยแม่เพิ่นว่า
กำลังสิกล่าวลงที่น้ำกันไหลไปลงเลยว่า
อืม
ซอยแม่อิหยังตะมื่นพาแม่ลง
ตาทองว่ากูว่าแต่สิเอาเมียอันนี้เด้อตลอดปลอดภัยเด้อ
แม่มาอะไรอะเห็นแม่เออปลาเรา
มันมันเป็นดินดินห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 น่อยดิเนาะ
มันสั้นมันสั้นบางที
เออเป็นเป็น สั้นๆแต่ทางบนนั้นมันเป็นหินแห่
ตาทองตาทองเราไปก่อนเด้คันบ่ตาทองบ่ไปก่อนเราก็ อันนี้จับผู้ลง
อืม
นู่น
อืมเดี๋ยวพอที่ลาว
นี่ว่าสิจับแม่ลงเสีย
อืม มันเหงาเอาไปนี่เพราะว่ามันมาก่อนทั้งเดียวเลยพักไว้กะอ่ะกินคำคำ
แซ่บแซ่บด้วยพี่น้องแซ่บ
ครับเพียน
ผักแป้น
มาหอดคำคำอุ้ยลูกเขาดูดหุ่นบ่ตัดผมให้ลูกนำพอมัน ก็เลยสะอืมคุณ
แซ่บอืม
เจ้าก็พักที่เรา
อืม
กินหน่อยก็มาแต่ก็ละหย่อนตูดเอาอืม
ดูจ้ะ
อืมกรอบอยู่
อันไหน
อืมยังซออยู่
กรอบแป้งนะ
มันชอบอ่ะ
พักแป้น
คือจบ
นี่อยู่ห้าห้าห้ามือแล้วใหม่คอยนี้ด้วยเสาเด้อ
มันแบกเขาเองบ่
เอาเบรกใหม่คอยนี่
แบกหยัง
เบรกคุณมันมาใส่ผักแป้น
ตอนนี้เด้คนแบกก็ให้เขาแบกมาให้ว่ะ
อืมแม่น
ปูนขี้หนูจะมันง่าย
นะ
อืม
อืมหิวจะหนัก
มึงใส่ถุงไว้เลยตี
บัว
คือบ่ใส่ถุงไว้กูแหน่บ่เจียวคือเจียวดีว่ะ
หยัง
ไปกวดนะครับ
อ่ะ
เกือบดิ
หยังอะ
อืม
มาเจอแล้วลูก
อืมแม่เอื่นไก่กินนะ
เอา
ห่วย
อ๋อนี่
บ่บ่พอด้วยไก่มี
บอกกันบ่กินเนื้อ
บ่แม่นเนื้อพอด้วยอันนี้อืมก็บอกเขาว่าคือ
จังงานมาแม่ละลูก
อืมผักมันคือวัยรุ่นนะแล้วมันแก่ว่ะ
ใจแล้วใส่จ้ะ
อืมโอ้ย
เหลือขางเดียวกินอ่ะ
เฮ็ดหนักอยู่คนเดียวอืม
กินเอาคนเดียวอยู่ดีล่ะ
คันกินแต่คันกินแต่ตอนมันนะเออ
อืมอันนี้กูน้ำบึง
กรอบหวาน
ให้เฮ็ดไก่เลยไก่เฮ็ดไก่ไหม
นั่นดิ
อมอมอม
ว่าพักการบวงซุ่มนี่เจียวเสียบ
เออ
นี่ว่า
เออหอน
เขามันหวนเลยขอควรป้า
เขาหอนแกงหอนจะกินคำคำแสบๆนอนรับฟันดีด้วยค่ะพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
อืมบ่เป็นหยัง
อืมยายว่าเป็นหยังดอกบ่ต้องเป็นห่วงยายสู้เยี่ยมเลย
เออได้จำกากับไปอืมก็เคยเกิด
เดี๋ยวแกงให้กันเลย
เดี๋ยวดีค่ะ
เดี๋ยวไก่เติมกิน
ขึ้นบ่สั่งกับเพื่อนน่ะ
เด็กบอกเกินน่ะ
อืมเหงื่อแตกเหงื่อแตก
บ่ขึ้นบ่
คือบ่หึ
คือบ่ถือพัดลมมันคือจะมันถือจะมาให้แต่แม่กับพ่อว่า
บ่มึงข่อยบ่ทันอาบน้ำตาโดดกับบ่ทันอาบน้
อุ้ย
อาบแล้ว
ำอาบตอนไหนอาบแต่หมู่บ้านทั้งแรงอืม แล้วแต่คุณก็ถูกเห็นป่ะ
เอาพวงเขียมาใส่เจ้าหน่อยมั้งแบบตัว
นะอืมใช่เพิ่มคืออะไรใช่คือคืออ่อน
หอมอยู่
ปลาดุกก็จะใส่สองโตปลาดุกหน้าแต่จับสะหน้าตะดูด
อืมพักอ่ะ
เทียนไงคือมันที่พยายามทยอยกินให้เบิด เพราะว่า สิเคลียร์เคลียร์ตู้เย็น
ก็แบบจะเส
ถ้าแซ่เฮ็ดรุ่นใหม่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดดอกใหญ่ที่ที่เห็น
พักก็เต็มจะเหยียบเจียวพังหยังอืม
หอย
อืม
ใส่บักหนามน้ำได้นี่แกงอ่อมผักกะไรผักกะยาแกงกะยาแกงกะห่อนแขว
คนอีสานนั่นสิแหละ
ที่หอกรุงเทพบ่
อืมอืม
กินอะไรสารคาม
บ่ดังบ่ได้ดิ
คือหอดกรุงเทพมันคือหอดสารคามสารคามบ่นี่ดอกคือคือสิเพิ่นหอดวะ
อืมเพราะก็เพราะก็กินพื้นบ้านนั่นสิแหละ
เพิ่นหอดอาหารตามสั่งบ่
โอเคกับปิ้งไก่ข้าวเหนียวแหม
อืม
เอาแล้วเนาะอ่าฮะคือที่หอดผักกะเพราหมูกรอบบ่คือตะพ่นก็ใหญ่ๆเลยผักกะเพราหมูกรอบนี่นั่นกรอบเอาแล้วว่ะ
บ่เข้าอยู่บ่เท้าเข้าเท้าจืดเลย
อืมกินมันกินมัน
อืมเอาเขาอยู่ไงเขาเต็มเลย
อ๋อเป็นละลายอยู่
นี่
อ๋อเป็นลงท้องอยู่ว่าสิบ่อันนี้เลย
ก็นั่นมาแต่บ่มีแห้งเพิ่งเขากระบะ
อืมแบ่งกันกับผัวคนละ
อืม
อืมมันก็บ้าเลยคือบ่แก้งานหรอกพี่น้องยังสู่เยอะๆเนาะ
ตอนบักผักมาให้นะจากแล้วหนู
ก็คือจะเย็นเด้อ
เฮ็ดมันอัน
นะ
ไปก่อน
ผ่านน้ำหนังเลย
ท้อง
หึ
ท้อง
โอ้เจ็บท้องแลนหันหัน
อืม
อืมอืมกินน้ำใบเตยก่อน
น้องน้องลูกสาวเบิ่งเบิ่งคนละเรื่องเนาะเบิ่ง
หอนบ่หอนตะโดยบ่เคยกินน้ำแข็งนี่กินน้ำแข็ง
ถ้ากันเป็นบักบักย่างที่เนาะเขากิน
อืมพอจะหน่อยกินบ่บ่หูคือกัน
แล้วหอมมันกินหรอนี่ก็มันหอมกิน
เพิ่นยังมากิน
อืมกระโดดคุยปนปลาทูเค็มแล้วปนเองนะทีนี้แล้วก็เอาปนเขียดเท่าเจอไปผสม แล้วหมักแบบนั้น
แบบนี้เลยดูมันกูบ่กินแล้วกัน
อืมอย่าแลนแห้งเด้อมันสิหยอด
อืมอืม
บ่หยอดดอกจะจะล่ม
อันนี้ก็ครั้งที่สองในชีวิตเนาะที่เคยกินแกงอ่อมเห็ด
เมื่อไหร่มือเมื่อคืน
พองกหัว
อาบอาบหลงล่างอาบ
เดี๋ยวเคพี่เคพี่ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าถ้าเจอบังคับ
ไก่จะบังคับไก่เลยมันเขาบอกเอง
เมื่อวานกินข้าวกับลูกศิลลูกศิลฮอทดอก
แสบดิ
ใส่กรอบซื้อมาก็เค็ม
แกก็แสบดีได้วิด
ประหยัดกินบ่แล้วเนาะตะโดยมันหยังนี่ไอ้
ตอน
อุ้ยแม่งอันนี้มันเด่นมากพี่เด้อ
กบ
อืมตะโดยยำบ่ได้ดอก มันมีดูกอาม
อมไม่ดีเนาะอมไม่
ไปบอกกบมัน
ว่ากินมันก็หัว
กบกูเลย
นะนะ
อืมกบโขกเลยนี่ข่อยไปอืมเคลียร์ใบตอง
เนาะ
มันอยู่น้ำไง
กบเราก็ได้กินอยู่
มันจับน้ำเลย
เกาเหลา
กบคนผ่า
โอ้คราวนี้นี่จากเพิ่นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสิขอตั้งเอิกตั้งใจกินข้าวก่อนบัดทีนี้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องกินข้าวแรงห่วมกันแตกสะแตกสาย สวัสดีค่ะ คนแน่ก็เหงื่อแตกแลนหนีไปละ
สวัสดีค่ะ
คนนั้นก็กินจนขี้สุ
มือเราเราว่าทองเราหันตั้งแต่จะหาเห็ดถึงนั่นแต่
บ่ดี อืม
เราว่าเนาะ
เมียนข้อยบ่เคยได้ยินตาทองตดมื้อนี้ก็โอ้โอ้
อืมเรียนไรหรือจะได
จาก
บ่
สองเรา
กินบางอย่าง
กินน้ำขิง น้ำขิงมื้อเช้าต้มน้ำหัวขิงให้เรากิน
เอาไปให้เรา